คือเราทุกคนน่ะเข้าใจความจริงอย่างหนึ่งเราเป็นมนุษย์นะ เรามีช่วงที่หลุดผมมีช่วงที่หลุดแล้วก็แบบ หายจากการปฏิบัติไปมี ช่วงที่ผ่านมาแต่ผมอ่ะมีความรู้สึกภายในอยู่ลึกๆอยู่ตลอดเลยว่า ผมจะต้องกลับมาปฏิบัติให้ได้ผมจะต้องกลับมาทำให้ได้แล้วพอวันที่ผมเริ่มมีเวลาคือมันเกิดจากช่วงที่ผมไม่มีเวลานั่นแหละแล้วผมก็แบบเหมือนกับ ทิ้งห่างจากการปฏิบัติที่เราเคยทำได้ดีไปค่อยๆผ่อนไปผ่อนไปผ่อนไปจนมันรู้สึกว่ามันขาดช่วงไปอ่ะ จนวันเนี้ยเมื่อเมื่อวาน ผมก็ตั้งธงกับตัวเองเลย พิมพ์ในโทรศัพท์เลยคือผมก็เป็นคนที่ถ้าเรารักษาสัญญาอะไรกับตัวเองผมก็จะทำให้ได้ผมจะพยายามทุกวิถีทางให้แบบดันตัวเองไปถึงตรงนั้นให้ได้มันสำหรับผมคือผมเรียกว่ามันคือการตั้งเป้าหมายในเริ่มต้นผมก็ปักไปเลยปึ้ง ผมจะมีโทรศัพท์ผมนะลองเอาไปใช้กับตัวเองได้นะเปิดกลุ่มมาอันนึงใน ในสีเขียวนะ พูดได้ไหมเนี่ยแอปสีเขียวรู้จักทุกคนอยู่แล้วนะแอปที่เราใช้สื่อสารกันสีเขียวอันนี้คือสิ่งที่ผมใช้เป็นประจำและใช้มานานมากแล้วนะ แอปสีเขียวเราเปิดกลุ่มขึ้นมากลุ่มนึง เป็นกลุ่มที่มีแต่ตัวละ
คนก็ชื่อว่าคุณแชท
ฮะ เป็นเอ่อเปิดกลุ่ม
ก็ชื่อว่ามีแชท
สร้างกลุ่มขึ้นมากลุ่มนึงนะเป็นกลุ่มที่มีเราคนเดียว แล้วตั้งปักหมุดไว้บนสุดทุกครั้งที่เราอยากจะพิมพ์อะไรอยากจะพูดคุยอะไรกับตัวเองอะไรที่ทำได้ดีทำได้ไม่ดีอะไรที่ผิดหวังหรือไม่ชอบพิมพ์ลงไปครับ อะไรที่วันนี้อยากทำพิมพ์ลงไป ผมพิมพ์มาเนี่ยเยอะมากวันนึงแบบยาวมากนะบางทีก็กลับไปอ่านบางทีก็กลับมาทำบางทีก็สามารถรีมายได้มันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่ามันเข้าไปดูได้ง่าย อืมแล้วมันรันใหม่เรื่อยมันไปเรื่อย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 แล้วก็ อย่างยกตัวอย่าง ผมก็ลงไปเลยว่าผมอ่ะ จะผมตั้งใจเลยว่าจะ พิจารณากายหกขั้นตอนให้ได้วันละยี่สิบรอบ ผมปักไปเลยปึ้ง ลงไปเลยผมจะทำให้ได้ เมื่อวานก็อ่ะเริ่มวันแรกหลังจากที่แบบงูปลาปลามาหลายวันไงทำบ้างไม่ทำบ้างหยุดบ้างก็มีแต่ระลึกถึงพระรัตนตรัยอย่างเดียวแล้วก็รู้สึกว่าโหไม่ก้าวหน้าเลยเราไม่เอาแล้วแบบนี้เราต้องดีขึ้นเราต้องดีขึ้นคือมันมีความรู้สึกจากภายในที่คอยบอกพอเราตั้งไปปุ๊บมันเหมือนกับมันมีคำสัญญาบางอย่างที่เราพยายามที่จะทำให้ได้อะแล้วที่ผ่านมาผมฝึกตัวเองเป็นคนที่พยายามรักษาสัญญาได้ตลอดเมื่อวานเนี่ย ก็ทำทำได้เท่าไหร่ทำได้สิบ ก็ยังดีนึกออกไหมคือเราก็บอกตัวเองว่าเฮ้ยโอเค เมื่อวานสิบใช่ป่ะวันนี้ได้สิบห้าผมมองแล้วพรุ่งนี้ยี่สิบแน่นอนแล้วหลังจากยี่สิบปุ๊บผมก็จะทำต่อต่อเนื่องเรื่อยไป แล้วก็ เนี่ยคือมันคือการตั้งตั้งเป้าหมายง่ายๆคือเราไม่ต้องไปตั้งเป้าหมายไกลวันนี้เราจะทำอะไรยกยกตัวอย่างเช่นออกกำลังกายใช่ป่ะ ผมก็บอกตัวเองเลยว่าในหนึ่งสัปดาห์เนี่ย เอาสักสี่วันเข้ายิมให้ได้สี่วันออกกำลังกายสี่ สี่วันวันละวันละหนึ่งชั่วโมงเอ่อสี่วันวันละหนึ่งชั่วโมงต่อหนึ่งสัปดาห์นะก็คือสี่ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ถามว่าบางสัปดาห์หลุดไปสามไปเลยไหมไม่เป็นไรแต่ตั้งไว้คือเขามองเราว่าพยายามอ่ะตื่นมาทุกวันเราจะคิดแล้วเฮ้ยอันนี้คือเป้าหมายของเรา เราจะต้องทำให้ได้ยกตัวอย่างวันจันทร์ทำแล้ววันอังคารทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เหลือวันพฤหัสกับวันศุกร์อะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งจะเป็น การกินอาหาร เราก็ผมกินอาหารยกตัวอย่างวันนี้กินอาหารคลีนพอกินเสร็จปุ๊บเรากินได้ เจ็ดวันเงี้ยเราเรากินสักหกวัน แล้ววันหนึ่งเราไปชีตอย่างเงี้ยมันก็ถามว่ามันมีวันหลุดไหมมันมีแต่อย่างน้อยมันมีเป้าหมายให้เราแบบ ยึดอ่ะมันไม่ใช่เลื่อนลอยว่าเฮ้ยวันนี้ตื่นมาคือไม่ได้มีแบบแผนอะไรเลยคือเราจะกินอะไรก็ได้นึกออกไหมมันคือการออกแบบชีวิตชีวิตที่ดีอ่ะมันต้องออกแบบมันออกแบบได้จากอะไรออกแบบจากเป้าหมาย เป้าหมายคือวันเนี้ยเราอยากจะไปไหนยกตัวอย่างเช่นวันนี้เราจะบรรลุธรรมใช่ไหมเราจะฝึกเพื่อการบรรลุธรรมเราจะไปเราจะเป็นโสดาบันถูกป่ะ เราบอกตัวเองเราจะเป็นโสดาบันงั้นเราจะทำยังไงเพื่อไปสู่ความเป็นโสดาบันให้ได้เราก็ต้องมาดีไซน์ชีวิตแล้วอย่างผมอย่างเงี้ย ผมบอกว่าโอ้ ชาตินี้ยังไงก็ต้องโสดาบันให้ได้แล้วเราก็มองว่าเฮ้ย ดูจากองค์ประกอบทั้งหมดนะ เราก็รู้สึกว่าชีวิตเราก็คงไม่ได้สั้นอ่ะยกตัวอย่างอ่ะเรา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 วางแผนเราดีไซน์ก่อนจะเป็นจริงไม่จริงไม่รู้ไม่มีใครรู้เราก็มองว่าเฮ้ย อย่างน้อยๆห้าห้าหกสิบเราควรจะมีถูกไหม วันเนี้ย ผมสามสิบเจ็ดย่างสามสิบแปดผมให้เวลาตัวเองเจ็ดปีผมมองว่าสักประมาณสี่สิบสาม สี่สิบสามเนี่ยอย่างแย่เลยนะ ผมควรจะต้องได้แล้ว แล้วผมก็รู้สึกว่าในเส้นทางตรงเนี้ยคือเราตั้งเป้าไว้ก่อนถามว่ามันได้ก่อนมันก็ดีถูกไหมถามว่าไม่ได้เป็นไรไหมถ้ามันไม่ได้จริงๆแต่มันเกิดจากการที่เราโฟกัสที่เหตุอย่างเต็มที่แล้วไม่มีอะไรต้องเสียใจครับ ที่แน่ใจได้อย่างหนึ่งคือถึงวันนั้นคุณจะเป็นคนที่ดีขึ้นแน่นอน การตั้งเป้าหมายเนี่ยมันไม่ใช่ตั้งว่าแบบว่าเฮ้ยตั้งแล้วแบบต้องได้ เราแค่เหมือนกับมีที่ให้เราพยายามเอื้อมอ่ะ นึกออกปะพยายามจะแบบไปให้ได้พยายามจะไปให้ถึงพยายามจะไปให้ได้คือมันเหมือนกับมีสิ่งที่คอยตื่นมาแล้วเรารู้สึกว่ามันมีความหมายเออ มันมีความหมายบางอย่างเหมือน วันเนี้ยเรามีลูกเราความหมายของลูกของเราคืออะไรคือเราแค่ต้องการให้ลูกเติบโตเราต้องการใช้ชีวิตอยู่กับลูกยกตัวอย่างนะมันเป็นการตื่นมาที่มีความหมายอ่ามันไม่ใช่ว่าเฮ้ยตื่นมาแบบเราไม่มีความหมายแต่ความหมายของแต่ละคนทุกคนต้องไปค้นหาความหมายของตัวเองเองคือมันไม่ได้หมายถึงว่าทุกคนเกิดมาแล้วต้องแต่งงานมีลูกบางคนไม่อยากมีลูกก็มีเขาอาจจะมีความหมายของของชีวิตเขาอีกแบบนึงถูกไหมบางคนอาจจะออกบวชอ่าเป็นภิกษุสงฆ์อาจจะต้องการปฏิบัติธรรมอาจจะนู่นนี่นั่นซึ่งผมอ่ะดีไซน์ชีวิตของผมตรงนี้จบแล้วในเรื่องการงานในเรื่องการลงทุนในเรื่องการเงินในเรื่องชีวิตในเรื่องการ รักษาสุขภาพในเรื่องการกินคือผมเห็นตัวเองในอนาคตไปหมดแล้วแต่ถามว่ามันจะถึงวันนั้นเมื่อไหร่ยังไงตามเป้าไหมผมไม่รู้ เอาจริงๆ คือมันไม่มีใครรู้หรอกแต่อย่างน้อยเราจะได้รู้ว่าเส้นทางที่เราจะต้องดำเนินไปในแต่ละวันเนี่ยเราทำไปเพื่ออะไรและเราจะได้รู้ว่าเราจะต้องทำอะไรและเราจะได้รู้ว่าเราต้องทำอย่างไรเข้าใจไหมอันนี้มันคือการออกแบบชีวิต คุณก็ไปออกแบบเอาสิว่าชีวิตของคุณเนี่ย มันมีกี่มิติล่ะ มีสุขภาพใช่ไหม สุขภาพการพักผ่อนนะ การพักผ่อนมีไหม อ่าถ้าคุณไม่มีไม่ดีไซน์เรื่องการพักผ่อนไม่ตั้งเป้าเรื่องการนอนเป็นไง นอนตีสามตื่นเจ็ดโมงเงี้ย นอนน้อย ก็ไม่ work ถูกไหมดังนั้นก็ต้องมาคิดให้ดีว่าจะนอนกี่ชั่วโมงอาชีวิตคุณนอนกี่ชั่วโมงจะพออย่างผมมาแปด ผมก็ต้องเลือกเลยแปดชั่วโมงจะพอก็ต้องนอนให้พอถูกไหมไอ้เรื่องการกินการออกการออกกำลังกายก็ไปดีไซน์กันเอา แค่นั้นเอง นะครับทีนี้ ถามว่า เราจะมีความอดทนต่อการฝึกได้อย่างไรอันดับแรกนะ เนี่ยมันคือการตัดสินใจ การตัดสินใจสำคัญที่สุดในกระบวนการของการทำทุกสิ่ง การตัดสินใจนะ ตัดสินใจเนี่ยคือคุณยังไม่ได้ทำนะแต่คุณตัดสินใจว่าคุณจะทำ แล้วความแน่วแน่มั่นคง ต่อเป้าหมาย จะเป็นตัวนำพาไป หลังจากนั้นนะ คุณตัดสินใจแล้วคุณตัดสินใจตอนที่คุณจะทำคุณมีไฟถูกไหม พอคุณทำไปเรื่อยๆไฟมันจะมอด ไฟมันจะหมด แล้วสิ่งไหนล่ะที่จะนำพาคุณไปถึงจุดมุ่งหมายได้จุดเป้าหมายได้จริงๆสุดท้ายแล้วมันคือวินัยครับ แค่นั้นเลย จุดเริ่มต้นคือ การตัดสินใจของคุณเป้าหมายที่ของคุณความตั้งใจของคุณคือไฟของคุณน่ะ มันต้องเริ่มด้วยไฟ ทุกคนมีผมเชื่อคุณขี้เกียจไม่ได้ตลอดเวลาหรอกคุณเคยนอนๆอยู่ขี้เกียจใช่ไหมวันหนึ่งคุณรู้สึกว่าโห ดูคลิปแล้วมีกำลังใจยกตัวอย่างนะดูคลิปแบบปลุกใจอ่ะมีกำลังใจพรุ่งนี้อยากออกไปวิ่งถูกป่ะไฟคุณลุกแล้วเพราะคุณถูกปรุงแต่ง ด้วย ความเป็นกุศลแล้วกันมันคือฝ่ายกุศลน่ะมันคือฝ่ายที่จะพาคุณไปในสิ่งดีพาคุณไปในสู่ชีวิตที่เจริญขึ้นพาคุณไปสู่ในการกระทำบางอย่างที่ช่วยให้ชีวิตของคุณดีขึ้นแล้วกัน เป็นฝ่ายกุศล นะมันมาปรุงแต่งจิตปุ๊บจิตเกิดโอ้โห passion เกิดความแบบโอ้โห ต้องการที่จะทำให้ได้เกิดความรู้สึกแบบมั่นใจที่จะทำความสำเร็จให้ได้เกิดการตัดสินใจ ถูกป่ะจากนั้นน่ะ ตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งเป็นต้นไปอ่ะ อาศัยวินัยทั้งสิ้น วินัยคืออะไร ทวนอีกทีนะ วินัยคือ ครั้งที่คุณตัดสินใจไปแล้วอ่ะคุณตื่นนอนมาตอนเช้าอ่ะ ไฟคุณมันไม่ได้อยู่เท่าเดิมอย่าลืมนะ มันจะมีนิวรณ์ห้าปรุงแต่งจิตคุณ เพราะจิตคุณไม่เคยฝึกสมาธิ นะคุณไม่ได้ฝึกสมาธิมาก่อนนิวรณ์ห้าก็เข้าไปปรุงแต่งจิตไงมีความไง เบื่อหน่ายซึมเศร้าสงสัยขี้เกียจติดนั่นติดนี่ เยอะไปหมดเป็นธรรมดา แล้วจะทำยังไงล่ะ ที่จะเอาเอาตรงนี้ออกจากตรงนั้นเอาเอาสิ่งนี้เอาก้าวข้ามสิ่งนี้ไปได้ วินัยไง รักษาคำพูดได้ไหม เวลาที่ไม่ได้อยากทำยังทำอยู่ไหม เอาอะไรล่ะเป็นตัวที่เราจะยึดมั่นในคำสัญญาได้มันวัดกันแค่ตรงนี้ครับ เราถึงสังเกตนะว่าคนที่สำเร็จจริงๆอ่ะ เขาพูดแล้วเขาทำเสมอแค่นี้เองแค่นี้เลย อ่ะคุณสังเกตสิ คนรอบตัวคุณนะถ้าคุณเห็นใครสักคนหนึ่งนะที่เขาเป็นคนที่พูดและทำนะคุณจะไม่เห็นชีวิตเขาไม่ประสบความสำเร็จเลยเป็นไปไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณดูรอบตัวก็ได้ ถ้าคุณเห็นใครสักคนนะที่เขาพูดแบบเนี้ยว่าเขาจะทำสิ่งนี้แล้วเขาก็ทำแล้วเขาก็ไม่หยุดทำเขาก็ทำต่อเนื่องถึงแม้ไม่ดีเขาก็เปลี่ยนแปลงปรับปรุงแล้วเขาก็ทำทำทำ สุดท้ายอ่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะในวันที่หนึ่งร้อยกับวันที่หนึ่งมันเปลี่ยนไปแบบ หน้ามือเป็นหลังมืออยู่ไอ้หลังมือเป็นหน้ามืออยู่แล้วมันจะไม่เคยเหมือนเดิมอีกเลย อาศัยอะไรมันไม่ต้องอาศัยอะไรที่แบบยิ่งใหญ่และซับซ้อนเลยอาศัยวินัยในใจของคุณเนี่ยแหละ วินัยในช่วงแรกเนี่ยมันจะเกิดจากความที่ คุณไม่เคยทำคุณเข้าใจไหมคุณเป็นมิสเตอร์ที่ไม่เคยมีวินัยเลยในชีวิตมาก่อนวินัยคุณเท่ากับศูนย์ ขี้เกียจมาทั้งชีวิตถูกป่ะไอความขี้เกียจมาทั้งชีวิตของคุณน่ะ มันก็จะส่งผลของคุณในปัจจุบันนี้ก็คือว่าคุณจะเริ่มต้นทำอะไรได้ยากเพราะอะไรอะไรที่คุณชอบคุณจะพาตัวเองเข้าไปสู่สิ่งนั้นได้ง่ายเพราะความมีวินัยของคุณมันน้อยอยู่ มีวินัยน้อยหมายความว่าไงคือ ทำอะไรตามใจนะระบบขันธ์ปรุงอะไรมาระบบขันธ์สัญญาขึ้นอะไรมาสังขารปรุงอะไรมาระบบของเอ่อชีวิตของคุณทำงานมาอย่างไรคุณเป็นไปตามนั้นไม่มีสติที่จะสามารถก้าวข้ามสิ่งนี้ได้ไม่สามารถที่จะหักห้ามใจได้ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้ได้เลย เนี่ยคือสิ่งที่มันเป็นไปตามเหตุและปัจจัยเขาถึงบอกว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมคืออะไรปรุงขี้เกียจมาเราก็ขี้เกียจปรุงนั่นมาเราก็เป็นนิวรณ์ห้าส่งอะไรมาเราก็เป็นอย่างนั้นไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้แต่มันจะมีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่คุณสามารถเปลี่ยนแปลงได้คือมันเริ่มต้นจากการที่คุณตัดสินใจว่าคุณจะทำแล้วพอวันต่อมาคุณขี้เกียจจากการที่คุณแบบสั่งสมความขี้เกียจเข้ามาเต็มมาตลอดสั่งสมเหตุแห่งความขี้เกียจมาเต็มมาตลอด แต่วันนั้นคุณไม่ยอมแพ้ต่อความขี้เกียจไง ไม่ได้ละ ฉันรู้สึกว่าฉันพอแล้ว กับสิ่งที่เป็นอยู่ฉันพอแล้วกับตัวตนที่ฉันเป็นฉันพอแล้วความขี้เกียจที่ฉันเป็นมาตลอดฉันไม่เอาอีกแล้วแล้วคุณก็ลุกขึ้นมาทำ ในวันที่หนึ่งอ่ะมันจะเป็นวันที่ยากที่สุด ซึ่งถามว่ายากไหมคำตอบยากครับยากเพราะอะไร คุณไม่เคยฝืนใจตัวเองได้ ฟังดีๆนะ คุณไม่เคยฝืนใจตัวเองได้ แค่นั้นเอง ถ้าคุณฝืนใจตัวเองได้แล้วคุณรู้ว่าสิ่งที่คุณกำลังจะทำเป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่ดีกับชีวิตคุณเป็นสิ่งที่เป็นกุศลเป็นสิ่งที่จะพาให้ชีวิตของคุณก้าวหน้าขึ้น คุณจะยอมทำสิ่งนี้หรือเปล่า ถ้าคุณยอมทำมันจะเกิดเหตุการณ์ที่คุณจะเริ่มฝ่าฝืนความรู้สึกส่วนตัวออกไป คือก้าวข้ามความรู้สึกชอบก็คือต่อสิ่งต่างๆแล้วเอาชนะสิ่งนี้ได้แล้วคุณก็ลงไปทำไอ้ตอนลงไปทำอ่ะ มันก็จะทุกข์ทรมานแหละในช่วงแรกเพราะคุณไม่ชินคุณไม่เคยคุณฝืนแล้วคุณไม่มีประสบการณ์มันจะท้อมากเลย อยากจะเลิกตลอด ทำแบบเนี้ย เก้าสิบวัน คุณทำได้ไหม ถ้าคุณทำแบบเนี้ยติดต่อกันได้นะหรือว่าอาจจะเว้นวันหนึ่งไม่เกินสองวันอะไรเงี้ย กฎของเขาคือเก้าสิบวัน คุณได้วินัยไปเป็นนิสัยใหม่ของคุณนะถามว่าทำไมผมถึงรู้ผมทำมาแล้ว แต่ผมไม่ได้ไม่เคยนับวันนะแต่ผมเคยอ่านเคยอ่านที่เขาบอกว่ามาพูดเกี่ยวกับการสรุปของหนังสือเขาบอกนิสัยใหม่นิสัยหนึ่งที่คุณจะติดตั้งความเป็นมีวินัยเนี่ยใช้เวลาประมาณเก้าสิบวันถามว่าเก้าสิบวันหลังจากที่คุณทำสิ่งนี้ไปมันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าคุณจะทำโดยที่คุณไม่ต้องฝืนใจอีกตลอดไป เข้าใจที่ผมบอกไหม คุณออกกำลังกายอ่ะ ไม่อยากออกไม่อยากออกขี้เกียจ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 พอผ่านเก้าสิบวันไปคุณจะรู้สึกว่ามันออกกำลังกายได้โดยที่คุณไม่ได้ลำบากใจอีกแล้ว ไม่ได้รู้สึกว่าแบบฝืนใจมันจะเป็นธรรมชาติของคุณเพราะอะไรเพราะจากเดิมเนี่ยก่อนที่คุณจะเป็นคนขี้เกียจแบบเป็นนิสัยขี้เกียจนะ คุณก็ไม่ได้เกิดมาขี้เกียจเลย แต่มันเกิดจากการที่คุณยอมยอมพ่ายแพ้ต่อความขี้เกียจและรับความขี้เกียจมาแล้วก็เป็นแบบนั้นมาตลอดต่อเนื่องเรื่อยๆสนองความขี้เกียจเอ้ยนอนดีกว่าเอ้ยนำดีกว่าเอ้ยนี่ดีกว่าตามใจตัวเองเรื่อยมาเป็นการตามใจแบบไม่ดีไง ดังนั้นอะไรที่ง่ายมันจะตามใจได้แต่อะไรที่ตามใจมันจะง่าย อะไรที่ยากมันคือการฝืนใจและส่วนใหญ่อะไรที่ตามใจมันจะเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีในกับชีวิตเท่าไหร่ อะไรที่ฝืนใจจะเป็นสิ่งที่ดีกับชีวิตเสมอคุณลองสังเกตดิ ถูกป่ะ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะปลดหรือเปล่านะ
เพราะธรรมชาติเนี่ย
เดี๋ยวจะปลดหรือเปล่า
เราสังเกตว่าอะไรที่มันง่ายอ่ะมันก็จะไม่ดีกับเราไงไม่ว่าจะเป็นการแบบ กินอาหารที่ไม่มีประโยชน์อะไรที่เราชอบอะไรเงี้ยเออแต่ที่ผมเห็นว่าง่ายและดีมีอย่างหนึ่งคือนอนนะ ง่ายและดีแต่คนบางบางเราบางทีเราก็ไม่นอนไงนั่งกดโทรศัพท์ไถโทรศัพท์ไปเรื่อยอะไรเงี้ย ทีนี้ การที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองจากคนขี้จากคนไม่เคยขี้เกียจมาเป็นคนขี้เกียจอ่ะมันก็ต้องใช้เวลาถูกปะคุณไม่ได้เกิดมาขี้เกียจและการที่คุณจะเปลี่ยนแปลงจากคนขี้เกียจมาเป็นคนที่มีวินัยก็ต้องใช้เวลาเช่นกันถ้าคุณเข้าใจกฎข้อนี้นะกฎของเวลากฎของเหตุและปัจจัยในการที่เราจะสร้างสิ่งหนึ่งขึ้นมาให้คุณเป็นสิ่งนั้นเนี่ยมันเกิดจากการสร้างเหตุย้ำๆซ้ำๆด้วยกันทั้งสิ้น เหมือนการระลึกถึงพระรัตนตรัยเลย มันไม่ได้แบบว่าระลึกกันวันสองวันแล้วแบบระลึกได้ลองระลึกไปสักเก้าสิบวันดูดิสักสามเดือนของผมมาสองเดือนครึ่ง พอระลึกเสร็จปุ๊บไม่ระลึกไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย ตื่นมาก็ต้องระลึกตื่นมาว่างก็ต้องระลึกระลึกขึ้นมาระลึกขึ้นมามันเป็นอัตโนมัติแล้วเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในส่วนของจิตที่เหนือเจตนาแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงตัวคุณไปเป็นแบบแบบนั้นแล้วอ่ะ อืมเขาเรียกว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเวอร์ชันของคุณไปแล้ว นะครับไอ้ก่อนที่จะติดตั้งเสร็จอะไอ้ช่วงนี้เป็นช่วงสำคัญ เราทำไปเฮ้ยจะได้หรือเปล่าทำไปมันจะท้อไหมนะทำไปมันจะไหวหรือเปล่าอะไรเงี้ยช่วงเนี้ย ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆนะทุกๆครั้งที่เราทำแล้วมันสำเร็จอะมันจะมี reward ก็คือมันจะมีรางวัลที่เราได้รับคืออะไร เราจะได้รับความรู้สึกบางอย่างที่รู้สึกดีมาก นะเวลาเราออกไปทำอะไรแล้วสำเร็จอะไม่ว่าจะเป็นเล็กๆน้อยๆอะเราจะรู้สึกดีเสมอลองสังเกตตัวเองดิ อะไรที่เราออกไปแล้วเราตั้งใจทำอะแล้วเราทำสำเร็จอะ เราจะรู้สึกดีเสมอมันเป็นความรู้สึกเหมือนกับธรรมชาติให้สิ่งนี้มาเราจะรู้สึกดีจะรู้สึกภาคภูมิใจจะรู้สึกมีความสุขแล้วสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นตัวต่อยอดมันเหมือนกับเป็นน้ำหล่อเลี้ยงเราอะในวันที่เราจะไปทำในวันต่อๆไปอะเพราะอย่าลืมว่า ไอ้การที่เราไปทำสิ่งเนี้ย ถ้ามันไม่มีรางวัลในทุกๆวันน่ะ มันไม่มีใครไหวหรอกถูกป่ะ เราก็ต้องชื่นชมตัวเอง ออกกำลังกายก็ต้องเห็นเฮ้ยเรา สุดยอดนะทำได้อ่ะก่อนหน้านี้ทำไม่ได้เฮ้ยแข็งแรงขึ้นนะหน้าตาผ่องใสขึ้นนะเฮ้ยฮอร์โมนมีความสุขขึ้นนะเฮ้ยน้ำหนักลงอะไรก็ว่าไปเขาถึงบอกว่าเขาเรียก small win ไง มันคือการสั่งสมชัยชนะเล็กๆน้อยๆทุกทุกวัน ไม่ใช่ว่าเฮ้ยโอ้โห จะไม่รู้สึกดีจะไม่รู้สึกแบบมีความสุขเลย ตราบเท่าที่เราจะวิ่งเข้าเส้นชัยคุณอยู่ไม่ถึงหรอก ผมเคยทำมาแล้ว คือแบบจะเอาเส้นชัยอย่างเดียวเลยอะ ทำงานอย่างเงี้ย ยกตัวอย่างนะทำงานจะต้องได้เงินล้าน หมื่นหนึ่งก็ไม่ดีใจสองหมื่นก็ไม่ดีใจสามหมื่นไม่ดีใจสี่หมื่นไม่ดีใจห้าหมื่นไม่ดีใจ แสนหนึ่งไม่ดีใจ ท้อครับ สุดท้ายเลิก อืม เราอย่าลืมว่า เรายังอาศัยอยู่ในโลกมนุษย์นะบางทีอารมณ์ที่ปรุงแต่งเนี่ยมันก็ช่วยชีวิตเราได้ ไม่งั้นเวลาคนเศร้าอย่างเงี้ย ฟังเพลงเงี้ยทำไมถึงดีขึ้นเพราะมันปรุงแต่งไง มันมีการปรุงแต่งไง ปรุงแต่งให้อารมณ์มัน อารมณ์เก่ามันดับอารมณ์ใหม่มันเข้ามาแทนที่นะถ้าเรายังไม่ใช่นักปฏิบัติธรรมมือจ๋าๆเนี่ย วิธีนี้ช่วยได้ เขาเรียกว่ามันก็ช่วยเราได้ในเวลาหนึ่งไงถึงแม้เรามันจะไม่ได้ช่วยให้เราออกจากสังสารวัฏได้ก็ตามแต่อย่างน้อยมันก็มีประโยชน์ในบางบางจังหวะบางมุมบางช่วงของชีวิต เนาะ